วัยรุ่นสมัยนี้มักจะละเลยขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในสมัยก่อนค่ะ อย่างในสมัยก่อนจะเน้นการอ่อนน้อมถ่อมตนให้มีความอ่อนโยนต่อผู้ใหญ่ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย ผืนแผ่นดินที่ท่านสร้างด้วยหยาดเหงื่อของท่าน เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนคนไทยหลาย ๆ คนค่ะ พระองค์ท่านทรงมีความอ่อนโยนต่อคนเฒ่าคนชรา ตัวเราก็สามารถแสดงความอ่อนโยนได้ โดยแสดงกับคุณครู คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ถ้าพวกหนูไม่ละเลย การทำอย่างพระองค์และปฏิบัติตามอย่างพระองค์ก็จะส่งผลดีต่อตัวหนูเองค่ะ ตอนนี้ที่หนูอยากทำมากที่สุดคือการตั้งใจเรียน เป็นอนาคตของชาติ ทำตัวเป็นคนดีค่ะ